สุ่มอะไรวะเนี่ย ลองสุ่มดีกว่า เราชอบด้วยสิ แต่ไปหาคนเข้ากลุ่มดีกว่า
นายสนใจเข้ากลุ่มเราไหม
สน
เข้าตามมานะ
โอเค
พวกนายเราขอคนเข้ากลุ่มเรานะ
สวัสดีครับทุกคน
ทุกคนมาบอกชื่อกัน เราชื่อว่าชินนะครับ
ผมต่อชื่อว่าปลดนะครับ
ผมชื่อว่ามาติน
หนูชื่อว่าลูกแก้ว
เรามีชื่อว่าซีนค่ะ
ผมชื่อว่าเมฆครับ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคน
ทุกคนไปเล่นแมตช์ต่อยมวยกัน
เธอแต่หนูไม่อยากเล่นแม่ต่อยมัวอะไปเล่นแม่ท่าคนกัน
แต่พวกเรามี6คนนะ
เมฆไม่ต้องเล่นสิ
ใช้
ไปกันดีกว่า สมน้ำหน้า
เอามาด่าได้ไง ไม่เป็นไร ไปเล่นแมตช์อื่นดีกว่า
ทุกคนเล่นสนุกมากเลย
ไม่เห็นสนุกเลย
มวแต่ไม่สนุก
เธอมาด่าเราอะ
พวกคุณมาด่าแฟนผมทำไม
ไม่ต้องยุ่ง
เอา ตอนไหนเมฆจะมา
ไปเรียนชื่อมันทำไมวะ รำคาญ
นั่นไงมาแล้ว
ผมลืมเลยบอกว่า ทุกคนได้สีเนื้อคู่อะไร
เราได้สีขาว
ผมก็ได้สีขาว
ผมได้สีน้ำตาล
ผมได้สีเทา
ผมได้สี
หนูได้สีน้ำตาล
ทำไมเธอพูดแทรกเมฆอะ
ทำไมอะมันช้าเองอะ
ไม่เป็นไรก็ได้ ผมได้สีเหลือง
เมฆมาคุยส่วนตัวหน่อย
ทำไมเหรอ
ไม่ต้องรู้หรอกโง่มาด้วยไม่มาโดนต่อย
ครับพี่ลูกแก้ว
ดีไอเดนน้อย ไป